ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้มาพบกับท่านในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกตามเดิม สำหรับพระพุทธศาสนาช่วยโลกตอนนี้ จะนำหัวข้อในข้อความที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจงเป็นผู้ทำความดีไว้ในกาลก่อน คำว่าในกาลก่อนในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่า จะต้องเป็นชาติก่อน หรือสมัยก่อนเสมอไป รวมความว่าถ้าเราต้องการผลของความสุข จะเป็นความร่ำรวยในทรัพย์สินก็ดี ในฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งหน้าที่ก็ดี หรือว่าจะเป็นหัวหน้าคนก็ดี จะเป็นผู้แทนราษฎรก็ดี จะเป็นผู้ปกครองจังหวัดผู้ปกครองอำเภอผู้ปกครองประเทศก็ดี เราก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อน คำว่าความดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าความสามารถในการบริหารงาน ความสามารถในการปกครอง ความสามารถในการเอาชนะใจคนโดยธรรม ให้บุคคลทั้งหลายก็เห็นว่าเราเป็นผู้ดีมีความสามารถคนที่จะปกครองเขาได้ มีความเป็นผู้ใหญ่พอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันและอดีตที่แล้วมา มักจะมีการสไตรค์กันอยู่เสมอ มีการขอขึ้นเงินเดือนบ้างขอเงินสวัสดิการบ้าง การกระทำแบบนั้นถ้าหากว่าเราทำความดีไว้ก่อน มีความดีให้นายจ้างเขามีรายได้พอการที่จะขอขึ้นเงินเดือนขอสวัสดิการมันก็เป็นของไม่แปลก แต่ถ้าหากว่าถ้าลูกจ้างทำความดีไม่พอ ทำงานแบบประเภทเช้าชามเย็นชาม งานของนายจ้างไม่ก้าวหน้าอย่างนี้จะขอการขึ้นเงินเดือนและขอสวัสดิการก็ไม่เกิดประโยชน์ การทำงานทุกอย่าง จะเป็นงานรับจ้างก็ดี หรือว่าเป็นงานข้าราชการก็ดี จะเป็นการทำไร่ไถนาการค้าการขายก็ดี ก็ต้องสร้างความดีไว้ก่อนเสมอคือต้องทำงานทุกอย่าง ให้ถือเสมือนว่างานนั้นเป็นงานของเราเอง คือแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรามีหุ้นส่วนในในการงานนั้นๆถ้าหากว่าการกระทำงานของเรา ไม่มีผลให้เกิดขึ้นเป็นผลกำไร ก็ต้องถือว่าเราเป็นผู้ขาดทุนด้วย หรือว่างานนั้นมีผลกำไรน้อยเราก็มีหุ้นส่วนได้รับผลน้อย ถ้างานนั้นมีผลมากเราก็มีหุ้นส่วนในการรับผลมาก ถ้าบรรดาลูกจ้างและกรรมกรทั้งหลาย จะเป็นลูกจ้างของรัฐคือข้าราชการก็ดี ลูกจ้างของพ่อค้านายทุนทั้งหลายก็ดี ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ถือว่าการงานทุกอย่างเป็นงานการเป็นการงานของตนเอง ผลที่เราจะได้รับมากหรือน้อยเป็นผลแห่งความสามารถของเรา และก็ช่วยกันทำกิจการงานนั้นด้วยดีเมื่อผลกำไรดีนายจ้างเขาก็ให้เงินดาวเงินเดือนดีสวัสดิการดี มาสำหรับนายจ้างก็เหมือนกัน นายจ้างต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า ลูกจ้างทุกคน เป็นหุ้นส่วนในกิจการงานของตน ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง ลูกจ้างคนไหนทำงานดีสร้างผลประโยชน์ขึ้นมามากก็ให้รางวัลตามสมควรแก่ความสามารถ เป็นอันว่าทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทำความดีไว้ก่อนคือมีใจดี มีความรู้สึกว่าลูกจ้างก็ดี นายจ้างจะมีความรู้สึกในบุคคลพวกนั้นว่าเขามีหุ้นส่วนในการงาน คือสำหรับลูกจ้างก็ต้องถือว่าการงานที่นายจ้างจ้างเราเป็นการงานที่เรามีหุ้นมีส่วน คำว่าหุ้นส่วนในที่นี้ก็หมายถึงผลที่เราจะได้รับการตอบแทน ถ้าลูกจ้างทุกคน ทำงานประเภทสักแต่ว่าไปทำงานวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่พยายามหาความดีสั่งสม ผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่นายจ้างมากๆอย่างนี้ตนเองก็จะพลอยลำบากไปด้วย เงินดาวเงินเดือนหรือเงินสวัสดิการที่เราจะได้เขาก็ให้เรามากไม่ได้ ถ้างานนั้นขาดทุนเราเองก็ต้องเป็นผู้ล้มละลายคือพ้นจากการงานนั้น สำหรับนายจ้างก็เหมือนกันถ้าคิดแต่เพียงว่าจะเอาเปรียบลูกจ้างเสมอไป ผลที่จะพึงมีเกิดขึ้นมาได้ต้องคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่มีลูกจ้างช่วยทำงาน งานนั้นจะก้าวไปด้วยดีไม่ได้ถ้าลูกจ้างเขาไม่ดีผลกำไรเราก็ไม่เกิด เมื่อผลกำไรเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยความดีของลูกจ้างก็จะต้องเพิ่มพูนเงินดาวเงินเดือนหรือสวัสดิการให้แก่ลูกจ้างตามสมควรกับความสามารถ คือถ้าโลกทั้งโลกมีบุคคลมีความเห็นอย่างนี้สม่ำเสมอกัน ขอท่านหลายจงคิดว่าพยายามคิดดูว่าโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยโลก ความจริงพระองค์ทรงช่วยแล้วแต่ว่าคนที่เอารับความช่วยเหลือของพระพุทธเจ้ามีหรือไม่อันนี้สงสัย สำหรับข้อต่อไป ท่านกล่าวว่าถ้าบุคคลนั้นหลายมุ่งความสุขความเจริญของตน ให้หาที่อยู่ที่อาศัย เป็นสถานที่ที่สมควรกับตน สถานที่อยู่ที่อาศัยนี่มีความสำคัญเหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าการคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น การอยู่การที่อยู่ที่อาศัยก็เหมือนการคบต้องดูบุคคลพอใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงและสิ่งแวดล้อมที่เรามีอยู่ สถานที่เราจะอยู่ ถ้าที่จะอยู่นั้นมีสิ่งแวดล้อมไม่ดีคือเป็นคนคนใกล้ๆเสพสุรายาเมา หรือว่าเป็นอันธพาล มีสันดานหยาบชอบรุกรานบุคคลอื่น แล้วก็เอาผลประโยชน์จากบุคคลอื่นมาเลี้ยงเลี้ยงตน คนประเภทนี้ถ้ามีอยู่ในที่ใด ถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้อาศัยเคยชินที่มีการสัมผัสกัน นิสัยของเรานั้นก็จะพลอยติดตามเขาไปด้วย ถ้าเราอยู่ในหมู่ของบุคคลที่ดื่มสุราเมรัย แต่ในขณะที่อยู่ร่วมกัน เดิมทีเดียวถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ใช่นักดื่มสุราเมรัย แต่ว่าคนในที่นั้นเขาดื่มกันหมดเขาสวนเสเฮฮาสร้างความสนุกสนาน แสดงความเป็นอันธพาลรุกรานบุคคลอื่นแล้วก็ผลประโยชน์เกิดขึ้น เช่นมีการลักการขโมยฉกชิงวิ่งราวเป็นต้นได้ผลคือเป็นเงินเป็นทองมาใช้ให้เกิดความสุข เขาไม่ได้คิดถึงความทุกข์ที่เขาจะพึงได้ <coughs> ถ้าการอย่างนี้จิตใจของเราสัมผัสอยู่เสมอๆ สักวันหนึ่ง ผลก็คือความพอใจมันจะเกิดขึ้น เรื่องนี้เคยปรากฏมาในอดีตแห่งใกล้ ในสมัยที่มีโจรผู้ร้ายมากๆหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เขาเรียกกันว่าโจรเสือฝ้ายโจรมเหสวนโจรเสือดำโจรเสือ เสือย่อมอะไรพวกนี้เป็นต้น เป็นกลุ่มโจรที่มีกำลังใหญ่ เวลานั้นเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองไม่สามารถจะ จะปราบปรามได้เด็ดขาด ในดินแดนที่โจรอยู่โจรมีอำนาจ สามารถจะบังคับให้ชาวบ้านส่งสวยเป็นประจำทุกเดือน หรือว่าเป็นประจำรายการหกเดือนหรือรายปี และบุคคลทั้งหมดในเขตนั้น ก็ต้องอยู่ในอำนาจของโจร โจรต้องการอะไรก็ต้องได้ แม้แต่เห็นว่าลูกสาวใครสวยลูกสาวใครดีโจรต้องการไปเป็นภรรยาโจรก็ต้องได้ เมื่อเมื่ออำนาจของโจรดีอย่างนี้ก็ปรากฏว่ามีคนเป็นจำนวนมาก ที่ไม่มีคดีอาญามาก่อนเข้าไปอยู่กับพวกโจรเป็นมากเพราะหวังผลประโยชน์และอำนาจตามนี้ เป็นอนุว่าที่อยู่ ท่านกล่าวว่าจะต้องหาที่อันสมควร ถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มโจรเราก็เป็นโจรไปด้วย อย่างที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าบุคคลใดที่ถือตัวว่าเป็นบัณฑิต แต่ว่าเป็นบัณฑิตประเภทสัญญาไม่ใช่เป็นบัณฑิตประเภทปัญญา ถ้าเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เป็นพาลภายในไม่ช้าสันดานพาลมันก็ค่อยๆติดคือมันซึมเข้ามาทีละน้อยละน้อย เพราะว่าจิตใจของคนเราส่วนใหญ่ก็มีกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองใจ เมื่ออารมณ์ต่ำค่อยดึงฉุดอยู่แล้ว ถ้าหากว่าบรรดาพวกเรา จะอยู่ในสถานที่ใดพิจารณาสถานที่นั้น ว่าที่นี้เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุข เป็นคนที่มีจิตเมตตาปราณีมีความรักซึ่งกันและกัน มีความสงสารคอยช่วยช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ในกลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ทรงอารมณ์ความเป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์ ปราศจากอคติคือความลำเอียงเที่ยงทันไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัว ทุกคนทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ในสถานที่นั้นควรอยู่ สถานที่กล่าวมาในตอนแรกบุคคลประเภทนั้นมีอยู่คือความเป็นอันธพาลไม่ควรอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่กับคนที่มีความดีมีความรักซึ่งกันและกันในเขตนั้นเขาไม่รุกรานกันเขาไม่ประหัตประหารกันไม่กลั่นแกล้งกัน มีความสงสารซึ่งกันและกันคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสมอ เมื่อพบหน้าค่าตากันเมื่อไหร่ก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสสร้างความชื่นใจให้ปรากฏ อย่างนี้คนในสถานที่นั้นก็มีอารมณ์แต่ความชื่นบานตลอดเวลา เราถึงแม้ว่าจะเลวแสนเลวเพียงใด ถ้าไปอยู่ในสถานที่คนกลุ่มใหญ่เขามีจริยาแบบนั้น ภายในไม่ช้าจิตใจเราก็จะกลายเป็นใจที่ดีไปด้วย เพราะความดีของเจ้าของที่ช่วยให้เราเกิดความดี ข้อนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์เปรียบเหมือนกับผ้าที่ต้องถูกสีย้อม ผ้าที่มีสีขาวถ้าเราไปพบสีดำสีแดงเข้าไปแตะต้องเข้า มันจะเปื้อนเข้ามาทีละน้อยละน้อยไม่ช้าก็กลายเป็นสีอย่างนั้น ถ้าบังเอิญผ้าของเรามีความสกปรก แต่ไปอยู่ใกล้ที่สกัดความสกปรกได้กับผงซักฟอกชั้นดี เมื่อกระทบกระทั่งกับผงท่านผงชั้นฟอกชั้นดีบ่อยๆเข้าสีที่มีความสกปรกก็เหือดหายไป จะกลายเป็นผ้าที่มีความบริสุทธิ์ผ่องใสข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้สถานที่อยู่เราก็ต้องเลือก คำว่าเลือกในที่นี้หมายถึงว่าเลือกบุคคลที่อยู่ในที่นั้น ไม่ใช่เลือกแผ่นดิน ว่าคนในที่นั้นเขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนชั่ว ถ้าเป็นกลุ่มของคนชั่วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่สมควร ที่เราจะเข้าไปอยู่เพราะความชั่วมันจะหลั่งไหลเข้ามาสู่จิต ถ้าหากว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่มีคนดีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าควรจะอยู่ที่นั้นเพราะเราจะพลอยดีไปด้วย การแนะนำคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธศาสนานี้ ในข้อนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วหรือยัง ที่ทรงแนะนำมาอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นความถูกและความผิดสมควรและไม่สมควรเพียงใด ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายโปรดรับฟังและพิจารณาเอาไว้เป็นเครื่อง ประพฤติปฏิบัติ ถ้าเห็นว่าดี ก็ปฏิบัติตามนี้ถ้าเห็นว่าไม่ดีก็โยนทิ้งไป เป็นอันว่าข้อนี้ขอยกไปเมื่อกล่าวมาอย่างนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาเอาเอง ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนั้นจะดีหรือไม่ดีเพียงไร เพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรสอนแล้วก็ไม่มีการบังคับ หรือว่าเห็นควรหรือไม่เห็นควรก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องขององค์สมเด็จพระวิชิตมารจะพึงเข้าไปบังคับบัญชา ทีนี้ข้อต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าขอให้ตั้งตนไว้ชอบ คำว่าตั้งตนไว้ชอบนี่ ไม่ใช่หมายถึงว่าการไปตั้งตัวการไปทรงตัวไปยืนอยู่ที่ไหนเท่าที่ไหน ก็กัจจริยาที่ตั้งตนไว้ชอบก็ให้ใช้จิตคือสติสัมปชัญญะพิจารณาไว้เสมอ ว่าอาการอย่างใดเป็นความดีเป็นปัจจัยของความสุข สร้างอารมณ์ให้ชื่นบานปราศจากความทุกข์ ไปนั่งพิจารณาดู ที่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวลักษณะถึงคนพาล การฆ่ากันการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน การลักการขโมยของซึ่งกันและกันการคดโกงซึ่งกันและกัน หรือว่าการ แย่งคนรักของกันและกัน การพูดไม่จริงพูดคำหยาบพูดเยาะยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวกัน ใช้วาจาที่เป็นเครื่องสะเทือนใจ การทำลายสติสัมปชัญญะ อาการอย่างนี้เป็นที่ชอบของเราไหม เราก็คงไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบเราก็พิจารณาต่อไปถ้าคนทุกคนรักกันยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากัน ถ้าคนทุกคนต่างคนต่างสงสารช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และคนทุกคนไม่มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นดีรอยินดีด้วยแล้วก็สร้างความดีตาม คนทุกคนเป็นคนขี้อาย อายความชั่ว คนทุกคนเป็นคนเกรงกลัวกลัวกลัวความชั่ว สร้างแต่ความดี คนทุกคนต่างคนต่างรู้จักคุณซึ่งกันและกัน เมื่อบุคคลใดทำความดีให้เกิดขึ้นกับตนตนมีความสุขก็ตอบสนองความดีแก่บุคคลนั้น และคนทุกคนต่างคนต่างเห็นใจซึ่งกันและกันสร้างแต่ความดีไว้เสมอ อาการอย่างนี้เป็นอาการที่เราพอใจไหม ถ้าพอใจก็แสดงว่าอาการอย่างนั้นเป็นอาการที่เราชอบ ในเมื่อเราชอบแล้วก็ตั้งตนไว้ตามนั้น เป็นนั้นว่าทำลายความชั่วทรงไว้ซึ่งความดี คำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาในตอนนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เห็นว่าเป็นการสมควรไหม ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้เราจะมีความสุขหรือว่าเราจะมีความทุกข์ เป็นอันว่าพิจารณากันอย่างคนโง่ ก็ถือว่าถ้าดินแดนแห่งใด และคนหมู่ใดคณะใดก็ตาม ถ้าต่างคนต่างมีความดีตามนั้นอาการจิตใจก็จะเต็มความไปด้วยความชุ่มชื่น อาจารย์จันก็จะมีแต่ความสุขหาความเศร้าหมองใจไม่ได้ ไม่ได้ความรื่นเริงหรรษา การงานที่เราทำก็ทำไปด้วยความสุขไม่ต้องเกรงว่าใครเขาจะมาลักมาขโมยสิ่งของ จะเดินทางไปทางไหนก็ปราศจากอันตรายไม่ต้องระแวงระวังระวังภัยที่จะเข้ามาถึงตน ต่างคนต่างเป็นที่รักของคนด้วยกันอย่างนี้ขอบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่าน จงพิจารณาดูว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วหรือยังช่วยโลกแล้วหรือยัง ถ้าคนทั้งโลกปฏิบัติได้ตามนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ นั่นตอนหนึ่งแล้วก็อีกตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ คำว่าศาสนาแปลว่าคำสอน ท่านกล่าวว่าจงเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามาก แล้วก็มีความรู้ในศิลปวิทยาการ หมายความว่าจงมีความหมั่นเพียรสดับตรับฟังคำแนะนำคำสั่งและคำสอนของท่านผู้ทรงความดีแล้วก็ศึกษาวิชาความรู้ให้ดี วิชาความรู้แขนงใดที่เป็นที่พอใจสำหรับเราจะเป็นปัจจัยให้เกิดเกิดความฉลาด มีความสามารถในการเลี้ยงตัวได้ดี องค์สมเด็จพระชินสีห์บอกว่าควรจะสะสมไว้ การฟังมาก มีประโยชน์ ท่านกล่าวว่าสุด สุดสูสังนวตีปัญญัง แต่การฟังได้ดีย่อมได้ปัญญา การฟังมากเป็นเกิดเป็นเหตุให้เกิดความฉลาดมาก มีการศึกษาวิชาการต่างๆให้มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษา ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเวลาที่เราศึกษาเราไม่ได้ตั้งใจศึกษา ครูสอนไม่ตั้งใจฟัง ตำรับตำราไม่ตั้งใจดู เมื่อเวลาผลที่จะพึงได้ในเวลาสอบก็คือสอบตก ถ้าหากว่าเราตั้งใจฟังมาก ตั้งใจศึกษาดีเวลาสอบก็สอบได้ ถ้าสอบได้ก็ได้อย่างคนมีสมรรถภาพไม่ใช่สักแต่ว่าได้ เพราะการได้ยินได้ฟังเป็นบ่อเหตุเป็นเหตุให้เกิดปัญญา การตั้งใจในการศึกษาเป็นเหตุให้เกิดความสามารถ ทั้งสองอย่างนี้ถ้ามารวมกันในตัวของบุคคล บุคคลนั้นจะมีทั้งปัญญาและความสามารถ จะทำกิจการงานทุกอย่างอะไรก็ตามก็สำเร็จหมดและก็สำเร็จด้วยดี คำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในตอนนี้ท่านผู้ฟัง เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงช่วยโลกแล้วหรือยัง ถ้ายังจะเอายังไงกันดี เห็นว่าดีก็รับไว้แต่เห็นว่าดีก็โยนทิ้งไป ที่พูดให้ฟังนี้ไม่ได้บังคับให้ปฏิบัติตาม เพราะว่าพระพุทธศาสนาไม่มีน้ำใจคับแคบและไม่มีน้ำใจทรามอย่างนั้น องค์สมเด็จพระภควันถือว่าเป็นผู้แนะนำชี้ทางให้เท่านั้น เห็นว่าสมควรจะนำไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ เห็นว่าไม่สมควรจะนำไปใช้ก็จงอย่าใช้ เพราะนั้นว่าถ้าเราจะมานั่งคิดกลับหลังกันโดยที ว่าคนที่ไม่ยอมรับฟังคำแนะนำคำสั่งสอนคำตักเตือนของบุคคลอื่น กับคนที่เกลียดค้านคร้านในการศึกษาศิลปวิทยาการ เอาแต่เที่ยวเดินโยโยโยกัน มีอะไรสะดุดที่ไหนยุ่งที่นั่นคนประเภทนี้จะมีความดีความสามารถมาจากไหน ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาถ้าจะสอบได้ก็คงจะมีแต่กระดาษเป็นเครื่องรับรองเท่านั้น ไม่มีอะไรเป็นความสามารถ สำหรับข้อนี้ก็ขอผ่านไป ข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรต้องตรัสว่า จงเป็นผู้มีระเบียบ และการศึกษาดีแล้ว คือระเบียบได้กับความประพฤติดีประพฤติชอบ ในสถานที่ใดเขาวางกฎไว้ประเภทไหน วางกฎไว้อย่างไรเราปฏิบัติอย่างนั้น แล้วการศึกษาศิลปวิทยาก็เต็มไปทำให้เต็มความสามารถทรงจำให้ดี ทุกถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน เราจำได้หมด อย่างนี้ดีหรือชั่ว โลกเราที่ปราศจากความทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเวลานี้ ที่มีความยุ่งยุ่งก็เพราะเป็นการปราศจากระเบียบไม่เคารพในระเบียบเป็นสำคัญ เรื่องระเบียบและวินัยคือวินัยเราก็เรียกว่าระเบียบกฎหมายเราก็เรียกว่าระเบียบประเพณีเราก็เรียกว่าระเบียบศีลธรรมเราก็เรียกว่าระเบียบ จะย้อนหลังไปสมัยที่มียุวชนทหาร ที่ท่านจอมจอมพลพิบูลสงคราม ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเอาระยะไกลๆสมัยนั้นคนไทยมีระเบียบดี ถึงแม้ว่าที่ไม่ดีจะมีอยู่บ้างก็ตามทีแต่ถ้าว่า ความที่เป็นบุคคลที่มีระเบียบในฐานะที่เป็นชาตินิยมก็รู้สึกว่าเขายังมีความสุขกันมาก ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ข้อนี้ถ้าอย่าพูดไปเวลามันก็เกินไปเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อน รับฟังกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี